โอ้ยช่วยทำกับข้าวให้มันไวๆหน่อยได้ไหมเห็นไหมแฟนตัวเองจะเจ็บจะตายอยู่แล้วค่ะมองกันนักใช่ไหมนี่ไงไปอยู่ด้วยกันเลยนะคะไม่เป็นไรลูกเราอยู่กันแค่นี้ก็ไม่เป็นไรนะคะเดี๋ยวแม่จะเอาผัวน้อยของแม่เนี่ยมาดูแลนะส่วนหมาน้อยตัวนี้ก็กลายเป็นคนเลยค่ะน่ารักสุดๆไปเลยนะคะส่วนหนูเอาเงินไปก้อนหนึ่งค่ะเอาไปกินไปใช้นะคะส่วนแมวของเรานะคะก็เป็นคนถักเย็บเสื้อผ้าให้กับเรานะคะโอเคเปลี่ยนเตียงให้หมดเลยมาได้เสื้อมาแล้วนะคะเจ๊เปลี่ยนเสื้อก่อนเลยจะได้อุ่นๆนะคะส่วนหนูของเราอ้าวชิบหายละหนูตายหรอฉันไม่อยากจะฆ่าหนูเลยแต่มันจำเป็นนะคะไม่เป็นไรเราก็เปลี่ยนนี้เลยค่ะอยากได้แมงมุมนะคะเป็นทองคำเป็นเพชรไปเลยนี่เราจะอยู่อย่างมีความสุขเราไม่จำเป็นต้องมีผู้ชายเฮงซวยเจ้าชู้หน้าหม้ออีกต่อไปค่ะโอ้ลูกของฉันจะต้องไม่เป็นอะไรฉันจะพยายามแบกหิมะอันนี้เอาไว้จะแบกทำไมคะเจ๊นี่เลยค่ะโอเคสร้างให้หมดเลยนะคะเปิ๊บนี่เลยเจิบอ่ะเปลี่ยนเปิ๊บนี่เลยทำกับข้าวกินนะคะเปลี่ยนสภาพให้หมดเลยเราจะทำหลังคาใหม่นะคะนี่เลยอบอุ่นหัวใจนะคะต่อไปลูกของฉันจะต้องไม่เหนื่อยนะคะนี่เลยราชาหนูเลิศนะคะเกมนี้เขา I love หนูนะคะจะต้องมีหนูทุกเกมเลยส่วนลูกของเรานะคะเปลี่ยนเสื้อผ้าให้น้องก่อนค่ะนี่เลยมีเตียงน่ารักน่ารักไม่เป็นไรแล้วนะลูกอันนี้อะไรเอ่ย ค้อนเหรอทำอะไรอ่ะตีอะไรวะเนี่ยเป็นเนี่ยหน้าต่างอ๋อทำให้หน้าต่างมันแน่นหนามากขึ้นนะคะจะได้แบบว่าไม่โดนลมตีอะไรงี้โอ้คุณคะช่วยฉันหน่อยเร็วเห็นไหมเนี่ยลูกกำลังจะจมน้ำตายเนี่ยโอ้โหมึงยืนจิบไวน์ชิลมากได้เลยค่ะเอากาลเวลาให้กับอะไรดีขอบสระนะคะนี่เลยกลายเป็นจมน้ำในสระแทนนะคะอันตรายน้อยลงเอาต่อมานะคะนี่เลยเอากาลเวลาให้กับตัวฉันย้อนกลับไปในตอนสาวๆและยังไม่มีลูกนะคะนี่เลยลูกของฉันโตทันแล้วค่ะลูกของฉันจะช่วยเองนะคะเอานี่เลยปึ๊บ UFO ค่ะนี่เลยค่ะ UFO ทำอะไรต่อวะลาก UFO มาค่ะดูดมันไปเลยค่ะไม่มีผลนะคะผู้ชายเฮงซวยแบบนี้นะคะเอาเงินให้กับปาโรมานี่เลยกลายเป็นพ่อหนุ่มสุดหล่อนะคะต่อไปเลยแบบปึ๊บเอาเงินทำอะไรเจิบนี่เลยค่ะทำอาหารกินเลยเล่นน้ำไปด้วยนะคะต่อไปเติบนี่เลยจุดพลุเฉลิมฉลองค่ะไม่มีผัวแล้วโว้ยชีวิตนะคะเลิศค่ะชีวิตที่ไม่มีผัวคุณคะช่วยฉันด้วยผัวฉันน่ะมันซ้อมเช้าซ้อมเย็นตัวเป็นแผลหมดแล้วอะค่ะไม่เป็นไรนะครับเดี๋ยวผมจะช่วยคุณเองโอ้เสียงพี่เป็นไรคะ เสียงแบบว่ามัดเข้มนะคะ เอามาต่อไปนะคะเอากาลเวลาให้กับหมาตัวนี้นะคะมันจะได้ไม่ดุอีกต่อไปนะคะเอาค้อนมาทำอะไรมานี้เลยค่ะตีกระจกนะคะต่อมานะคะเอาเงินค่ะนี่เลยมาทำกระจกนะคะเปลี่ยนใหม่เลยมันจะได้ไม่เข้ามาซ้อมฉันได้เปลี่ยนให้มันกลายเป็นเด็กนะคะนี้เลยคราวนี้มันก็ซ้อมฉันไม่ได้แล้วค่ะต่อไปนะคะเอาเงินทำอะไรดีวะซื้อกำแพงไปเลยค่ะนี้เลยตีกรอบสร้างบ้านใหม่นะคะเงินให้ตัวฉันนะคะนี่เลยแต่งงานค่ะแล้วก็เอากาลเวลาให้กับผู้ชายคนนี้นะคะโอ้ my god ตอนนี้เขาโตทันฉันแล้วนะคะ นี่ค่ะ เปลี่ยนหยักแย่แมงมุมให้เป็นทองคำนะคะเลิศเกมนี้เขาจะต้องมีหยักแย่แมงมุมมีหนูนะคะ มีทุกด่านจริงๆนะมีแบบเนี้ย โอ้ตอนนี้รถจะพังแหล่ไม่พังแหล่แล้วนะคะ ว่าแต่ป้าเขาไปทำอะไรเนี่ยนะเขาเป็นหมาบ้าเลยนะคะ โอ้ my god เลยทำประตูไอ้อันเนี้ยซ่อมพื้น เดี๋ยวป้าเขาตกไปอีกเอาเงินให้ป้าเขาไป เอาเงินไปก้อนหนึ่งกลายเป็นคนปกติเลยนะคะ เมื่อกี้เป็นหมาบ้าเลย แบบเป็นทีวีนะคะ ซ่อมกระจกก่อนนะคะ ก่อนที่กระจกมันจะแตกมันจะร้าวมันจะรั่ว นะคะอ่ะต่อมานะคะ เอาเงินให้กับตัวเราค่ะ แต่งตัวมีภูมิฐานนะคะ นี่เลยค่ะเขาเรียกว่าอะไรโอ้โหพี่ <laughs> ลุงเขาเป็นอะไร ลุงเขาหมุนเป็นโถขี้เลยนะคะน่าสงสารจังเลยเอาเงินให้ลุงเขาไปเปิบนี่เลย เปลี่ยนโถขี้ใหม่นะคะ โถขี้ทองคำคุณลุงเปียกขี้หมดแล้วว่าต่อไปนะคะ เอานี่เลยค่ะ เอาเงินอัปเกรดหยักแย่แมงมุมนะคะเกมนี้เขาชอบอะไรกับเกี่ยวกับแบบหยักแย่แมงมุมนะคะอ่ะต่อมานะคะอะไรเนี่ยรองเท้าเราเอาเงินซื้อรองเท้าค่ะ แล้วก็ให้คุณลุงใช่ไหมนี่เลยค่ะ ฟิงนี้กลายเป็นโอปป้าหนุ่มหล่อนะคะ โอ้ที่รักจะนั่งเลยคนเดียวมื้อนี้พี่เลี้ยงเองนะจ๊ะนี่เป็นไงล่ะ นี่เป็นไง หนุ่มหล่อโอปป้านะคะ เมื่อกี้ตกโถขี้กระจายหมูวันนี้จะแต่งตัวยังไงดี วันนี้เหรอคะหนูจะแต่งตัวแบบ feel ลูกคุณหนูลูกคุณใจนะคะ เกิดมาเท้าไม่เคยแตะพื้นอะไร feel นี้ค่ะ แต่งตัวแนวนี้เลยชุดสีขาวนะคะ เป็นชุดบริสุทธิ์ สีขาวหมายถึงแบบผู้หญิงที่ยังไม่เสียบริสุทธิ์นะคะ แต่ก็มีความแอบซ่อนเปรี้ยวโดยการใส่ชุดสีแดงแหละค่ะ ผู้ชายน้ำลายไหลแล้วหนึ่งกลุ่มนะคะถุงเท้าอันนี้เพิ่มความเสน่ห์ให้เรานะคะ ใส่แล้วดูเปรี้ยวซ่า แต่ก็ไม่ยังโดดเด่นมากนะคะ แต่งหน้าเอา feel พอค่ะ เหมือนแบบตื่นมาแล้วหน้านี้เลยอะไรงี้ โอ้โห เดี๋ยวก่อนนะบล็อกตามึงสีแดงเลย มึงไม่น่าจะธรรมชาติแล้วล่ะเจ๊อ่ะรองเท้าสีขาวไปเลยค่ะ feel แบบ feel แอ๊บแอ๊บปะค่ะแดงขาวนี้เลยเน็ตไอดอลจีนนะคะ โตอินนะคะปึ๊บปึ๊บเลยค่ะโอ้มีคนกดไลค์ต้อง5คนแน่คุ้มไหมเนี่ยละค่ะทุกคนวันนี้เราจะมาถ่ายรูปเป็ดกันนะคะ <laughs> ปากแหลมเหมือนเป็ดเลยนะคะ โอเคไม่เป็นไรค่ะ เลิกทำปากจู่ก่อนนะคะเจนะ โอเค ปึ๊บนี่ค่ะทำหน้าให้มันดีๆก่อนนะคะแหวนวงนี้นะคะ นี่มันของผู้หญิงคนนี้นี่เดี๋ยวก่อนนะ ไอ้ผมเหลืองกับผมน้ำเงินนี่ก็แปลกๆกันนะ เป็นแอบเป็นกิ๊กกันปะคะอุ้ยแล้วมีรอยจูบอยู่ตรงคอไอ้เจนี่ด้วยอ่ะเสื้อสีน้ำเงินน่ะจะบอกนะพี่ผมเหลืองจูบอ่ะต่อไปนะคะ มือสองคนนี้เขาต้องแบบนี่ไงทำแบบว่าเป็น I love you I love ใจนะคะนี่เลย มีแหวนเพชรด้วยกันนะฮะอ่ะพี่เป้าแตกค่ะพี่เสื้อแดง <laughs> กกนสีแดงด้วยสิพี่เขาชอบสีแดงนะคะแดงหมดเลยค่ะมีดโกนค่ะโกนขนให้พี่เขาหน่อยเดี๋ยวแป๊บนึงนะพี่ผมเหลืองเขาใส่เขาเอารองเท้าเมียมาใส่เป้าคะรองเท้าเซ็กซี่มากเลยนะหรือว่าจริงๆแล้วเขาไม่ใช่ผู้ชายหรอกอันนี้อะไรเอ่ยอันนี้อะไรผ้าอะไรก็ไม่รู้ว่าอ๋อนี่ไงเป็นอ๋อเดี๋ยวนะ <laughs> ไอหัวเหลืองมึงมีถุงเท้าอีเจ๊ผมน้ำเงินได้ยังไงกูว่าเป็นกิ๊กกันแน่ 100% ค่ะคุณผู้ชมเขาเป็นกิ๊กกันแน่เลยอ่ะเขามีถุงเท้าด้วยกันเขามีอะไรอ่ะ โอ้ตายแล้ว ผู้ชายมานั่งอยู่ต่อหน้า3คน และดูสภาพฉันสิ มันดูไม่ได้เลยนะคะ แบบนี้เราจะต้องดูแลตัวเองแบบจัดเต็มนะคะ คุณผู้ชม เอามาก่อนแรกเลยเจ๊สระผมก่อนนะคะ ผมจะได้เรียบเนียนกลิ่นหอมนะคะกลิ่นจะได้แบบไม่เหม็นนะคะเขาเรียกว่าลายคูแฮร์หรอที่ใส่ผมนะคะเอาหวีผมขึ้นมาเริ่มเป็นคนขึ้นมาละ ผมเป็นคนขึ้นมานะคะอาศัยบำรุงไปเลยค่ะ ผมดกดำนะคะ กระชากจุดใจไปเลยค่ะ ต่อมานะคะ เปลี่ยนชุดให้เขาหน่อย ชุดเขาเหมือนขอทานเลยอ่ะเปลี่ยนชุดใหม่ไปเลยค่ะโอ้ผู้ชายนี่เขาแบบตาลุกวาวนะคะ แว็กคนหน่อยค่ะเจ๊ ขามันดูแบบใหญ่ๆไปนะคะ ใส่เลกกิ้งเพื่อรัดขาให้มันเรียวๆนะคะเจ๊ เขาจะได้ไม่ดูถูกกันไง ว่าอะไรหน้าตาก็สวยนะคะ น้ำตบไปเลยค่ะหน้าใสผุดพองนะคะเป็นยังไงนี่เลยค่ะกำปั้นต่อยหน้าโบท็อกไม่ต้องใช้นะคะ ใช้กำปั้นต่อยหน้าไปเลยนี่ค่ะทาคอนซีลเลอร์ปกปิดใต้ตาดำนะคะต่อไปค่ะชุดสีแดงกระชากใจไปเลยค่ะโอ้เป็นยังไงสวยปะล่ะพี่โอเคเราจะเลือกใครดีล่ะพี่หัวฟ้าดีกว่านะคะดูผมดูมีสง่าราศีดีค่ะหนูชอบคนหัวฟ้านะคะเราไปเดทกันเถอะโอ้ไม่ลูกน้อยของฉันหนาวเหน็บมากเลยผัวก็ทิ้งนะคะไม่เป็นไรค่ะไม่มีพ่อไม่เป็นไรนะลูกเดี๋ยวแม่จะเลี้ยงหนูให้อย่างดีเลยนะคะนี่เลยซื้อกับข้าวอย่างดีเลยค่ะไม่ได้ให้ลูกกินนะคะให้ฉันกินเองซื้อเตียงให้ลูกนะคะลูกจะได้นอนนิ่มๆเจ้าหนูตัวนี้ฉันจะสักการะเลี้ยงดูเธอนะจ๊ะเอามาเราเอาชีสให้หนูนะคะนี่เลยหนูมันก็จะเอายาให้ลูกของเรากินนะคะเรียบร้อยลูกของเรากินยาพาราเรียบร้อยค่ะหนุ่มสาวคู่นี้กำลังจะตกหน้าผานะคะเราจะช่วยดีไหมย่ะเราหมั่นไส้อยู่ด้วยโอเคช่วยมันก็ได้นะคะช่วยเอาบุญนะคะนี่เลยค่ะเจ๊ถอดออกให้หมดค่ะทุกสิ่งทุกอย่างต้องถอดออกให้หมดนะคะมันจะได้เบาขึ้นไงก่อนจะทิ้งสเปรย์กันแดดก็ใช้ก่อนนะคะเสียดาย feel เสียดายแหละซื้อมาแพงไงแบรนด์นี้เขาแพงด้วยนะคะคุณผู้ชายคะถอดให้หมดค่ะอ้าวฉันก็ว่าทำไมมันหนักจะใส่เหล็กทุ่นข่าวไว้ทำไมวะไม่เข้าใจ นี่มาแกล้งตกข่าวจริงๆปะเนี่ยเอามาโอเคทุกคนรอดปลอดภัยค่ะช่วยเอาบุญนะคะไม่ได้จะช่วยจริงๆหรอก